เมื่อท่านประธานได้เข้าประจำจุด ฝ่ายทหารผ่านศึกนะในทุกๆอำเภอนะทั้งในจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนอง เมื่อประธานเดินทางมาถึงนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเดินทางมาถึงและท่านประธานก็จะเดินขึ้นบนเวที นะครับแล้วก็จะประจำจุด ด้านกระทงถวายพระสักการะนะครับเมื่อท่านประธาน นะครับ ผู้ร่วมจบเรียบร้อยนะครับ ผู้คุมแถวก็จะสั่ง
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร กิจกรรมจิตอาสาเทิดทูนสถาบัน เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ ได้น้อมนำพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการจัดโครงการจิตอาสา
อาสาเก้าศูนย์สี่หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่สอง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายา
สงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพรในนามของผู้จัดกิจกรรมจิตอาสาเทิดทูนสถาบันเนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ในรูปแบบการจัดทำกิจกรรม พัฒนาการบำเพ็ญประโยชน์ได้แก่การเก็บขยะตัดหญ้าตัดกิ่งไม้และทำท่อขยะ ซึ่งมีกลุ่มจิตอาสาทหารผ่าน
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายวิสา พูลศิริรัตน์ผู้ว่าการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยจิตอาสาทหารผ่านศึกและประชาชนทั่วไป ที่มาชุมนุม พร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ล้วนสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ สำหรับกิจกรรมวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คมชุมชนและประเทศชาติ รวมทั้งสร้างจิตสำนึกในการดูแลชีวิตที่ดี ของประชาชนส่วนรวม โดยจะร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั่วไป ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถิตเป็น
ค้างไว้ครับ ประกอบไปด้วยพี่น้องทหารผ่านศึกอำเภอเมือง
เอายกมือยกมือ มา แต่กล้องยิ้มมาเลย ยิ้มแล้วว่ายิ้มกล้องเขาขึ้นนี่มันเรื่องไป
รอได้รอได้โลก
ไม่ไม่เราได้รบเราไม่รู้ไปจุดไหนไง
เดินไปเรื่อยเรื่อย
รูปรูปนี้เขารู้เลยมาทำงานไม่ได้มาเที่ยวกับเรา
เพราะเขาผู้ทำ นะ
โอ้ขยันมากเลยคนนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เปลี่ยนทางก่อนเปลี่ยนทาง นี่ตาลเปลี่ยนทาง
ตรวจสอบภายใน
เราตรวจสอบภายในตอนนี้เขตเป็นหน่วย หน่วยตรวจภายในก่อนอยากตรวจสอบภายในไปตรวจภายในก่อน
เป็น
ถุงเขาทำความสะอาดแล้ว ไม่มีถุงดำ
ต้องยิ้มยิ้มกับพื้นงงปะวางขยะแล้วก็ยิ้มกับพื้น
มันดูสบายใจอะ
ใช้ได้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 ครับผมครับสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาทำงานนะมาถ่ายรูปนะเว้ย
รู้เดี๋ยววะ เราไหนเยอะแยะมาไหน cái giá có kilo á.
ยอมคนเดียว
เดี๋ยวเอาใส่กระเป๋ากัน
ได้ได้ได้
เล่นอยู่ไหนวะ อ๋อเต็มตัวหนึ่ง